สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน MilkyBunique ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ MilkyStory ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นช่วงรายการ Milky Beauty นะคะ เพราะว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ หยุดสวยไม่ได้ค่ะ และนอกจากหยุดสวยไม่ได้นะคะ เราอาจจะมีข้อบกพร่องหรืออะไรในหน้าของเรานะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องหาจุดที่มาแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็เพิ่มความสวยให้กับเราใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้มิวจะมารีวิวผลิตภัณฑ์อะไร แก้ไขอะไรนะคะ ยังไงใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะคะ รีบกดกันเลยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมคะว่า มีจุดด่างดำ หรือว่าเป็นกระฝ้าหรือผิวสีไม่เท่า คิดว่าหลายๆคนน่ะพอเริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็น่าจะเริ่มมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่เราอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้ได้ ทีนี้มิวก็เลยพยายามลองหาหลายๆตัวนะคะ ลองดูรีวิว แล้วก็ใช้มาแล้วหลายตัวที่เขาบอกว่าดีนะคะ สุดท้ายนะคะมิวก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นมิวก็ซื้อจากเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเล็กก่อน นั่นก็คือนี่นั่นเองค่ะ N N N น่า Kiehl นั่นเองนะคะ ตัว Darkspot ซึ่งมิวคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยรู้จักกันแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้จะมาขอตอกย้ำเพราะว่าใช้เองจริงๆ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้เองนะคะ ไม่ได้ว่ามีสปอนเซอร์มาให้รีวิวนะคะ แต่ว่าใช้แล้วมันดีไง ก็เลยบอกต่อ ตอนแรกเริ่มต้นมิวซื้อแค่ตัวเล็กๆนะคะ เป็นตัวเหมือนตัว tester อะรีวิวอ่านจากรีวิวก่อน แล้วก็ซื้อตัว tester แค่ 4 ml แล้วพอมันดีนะคะ มิวก็เลยหันมาซื้อตัวนี้เลยเป็นใช้ 15 ml ถามว่าดียังไงสำหรับตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่มีจุดด่างดำอันจริงก็จะมีเหมือนกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ ผิวอาจจะสีไม่ค่อยเสมออย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ได้สำหรับเป็นตัวเซรั่มสามารถใช้ได้เลยเช้าเย็น มาเปิดให้ดูกันก่อนดีกว่า นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใสๆเขาก็จะใสๆอย่างนี้เลย กลิ่นเหรอ กลิ่นก็จะ หอมอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้ มีกลิ่นอะไรที่ไม่ดีกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็จะทาก็จะแห้ง จริงๆนะคะ เป็นเซรั่มตัวนี้ทาได้ทั้งเช้าเย็น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆ มีตัวพรีเซรั่มตัวอื่น แล้วก็ค่อยทาตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆก็ถ้ายังไงก็เน้นหนักๆที่มือที่ตอนเย็นก็ได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากให้ทาแล้วก็ออกไปโดนแดดสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าตอนนี้เราอยู่บ้านนี่ก็ทาได้เลยนะคะ เช้าเย็น ที่บอกว่าใช้เองแล้วมันดีจริงๆก็คือที่ทำไมต้องไปซื้อขวดใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า สังเกตได้เลยว่ามิวจะมีเหมือนกระฝ้า ไม่รู้เรียกอะไรกระหรือจุดด่างดำเล็กๆตรงนี้ เป็นอารมณ์เหมือนเด็กฝรั่งไม่ใช่ เพราะว่าเราโดนแดดแล้วก็ด้วยอายุด้วยวัยนะคะ มันก็จะมี แล้วพอใช้แล้วรู้สึกเลยว่ามันลดลง มันน้อยลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่มันจะเป็นแบบว่าในส่วนของ หน้าผิวไม่ค่อยเสมอ สมมติอย่างเช่นหน้าผากเนี่ยเราจะโดนแดดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนที่มิวใช้เนี่ยก็คือ จะบอกเลยว่าหน้าดีขึ้นมากจริงๆนะคะทำให้มิวต้องมาซื้อตัวเต็มตัวใหญ่ขึ้นมา มันก็จะมีแบบว่านี่ 15 ml แล้วก็ 30 ml ก็แนะนำนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องผิวหน้า ผิวเป็นจุดฝ้ากระด่างดำ ผิวสีไม่สม่ำเสมอก็ลองซื้อมาใช้ได้ แต่อาจจะเริ่มลองจากผลิตภัณฑ์ที่ตัวเล็กก่อนเป็นตัว tester ถ้าเกิดว่าใช้แล้วดีแล้วก็ไม่แพ้อย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมา 15 ml หรือว่า 30 ml ได้นะคะ ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะลองเอาคลิปดีๆที่มิวทำนะคะไปลองดูลองไปเลือกดูผลิตภัณฑ์อาจจะถูกใจเพื่อนๆนะคะเพราะว่าอย่างมิวเองนี่ก็ลองมาแล้วหลายตัวนะคะแล้วก็เราก็ผู้หญิงเราก็อย่าหยุดสวยนะคะแล้วก็แถมเพิ่มเสริมนะคะความงามของเราเข้าไปอีกนะคะยังไงวันนี้ MilkyBunique ไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ